สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง MineArea คุณอยู่กับผม Mine นะครับ ในคลิปนี้เป็นเนื้อหาสปอยคอมิก The Birth of Kong EP สอง ครับ ใครยังไม่ดู EP หนึ่ง แอดไมแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะ เดี๋ยวจะงง ส่วนถ้าใครจะดูต่อเชิญรับชมครับ วันนี้ MineArea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอ เบื่อไหมเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด โฆษณาคั่น มาเปิดประสบการณ์ใหม่ดูหนังแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี สมัครรายเดือนเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ดูซีรีส์ทั้งไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสารคดีหรือว่าอนิเมะก็มีให้คุณได้เลือกสรรมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ ไลน์ ไอ ดี มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง MineArea ก็ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา NF Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ พูดยังไม่ทันจบดีเลย พื้นดินก็สั่นไหว ที่แท้แล้วพื้นดินที่พวกเขาเดินน่ะคือหลังของไซเลนจอทำให้พวกเขาต้องวิ่งหนีกันสุดชีวิต หนีไปได้พักหนึ่งนะครับ เขาก็เจอกับฮอที่ตกอยู่ ฮอลำนี้คือลำที่โมนาดหรือว่าทีมคณะสำรวจ เคยใช้เดินทางมายังเกาะคอง skull island ซึ่งในนั้นน่ะยังมีอาวุธหลงเหลืออยู่ครับ แต่จู่ๆเสียงบางอย่างที่ใหญ่มากๆ ก็คำรามไปทั่ว เฮ้ย พวกเรารอดแล้ว พวกเรารอดแล้ว ลิชิโอยังพูดอีกว่าคองอ่ะไม่ใช่แค่ผู้พิทักษ์ แต่เขาคือพระเจ้า แอรอนจึงตัดสินใจเดินกลับไปทางเดิมครับ ได้งั้นเราอ่ะไปเจอพระเจ้ากัน เมื่อไปถึงก็ไม่พบเจอตัวคอง เจอแต่ซากไซเลนจอ แต่ทว่าเมื่อมีซากสัตว์ตาย ก็ต้องมีตัวมากินศพถูกไหมครับ ฝูงไซโควอลเจอร์และเดดแจ็คเคิลลงมากินซาก มนุษย์ก็อยู่ไม่ได้แล้วแหละครับ ต้องรีบเผ่นก่อน เดี๋ยวจะกลายเป็นเหยื่อซะเองหนีไปได้พักหนึ่งก็เหมือนแบบหนีเสือป่าจระเข้เลย พวกเขาก็เจอกับ Swamp Locust พวกเขาก็ต้องวิ่งหนีกันอีก วิ่งจนไปถึงถ้ำ เรียกว่าที่เกาะแห่งนี้มนุษย์เป็นแค่เหยื่อครับ หลังจากวิ่งหนีอย่างทุลักทุเล เมดอฟก็แผลเปิด แอรอนน่ะเลยอยากพาเพื่อนกลับไปที่หมู่บ้าน แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่าไซโควอลเจอร์และเดดแจ็คเคิลกำลังกินซากอยู่ แล้วกว่าพวกมันจะกินจนหมดอ่ะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ เสียงวิทยุจากซีจูโดดังขึ้นเขาว่ายังไม่ตายครับแล้วเครื่อง วี ยี่สิบสอง ก็น่าจะยังพอใช้งานได้ซีจูโดถามแอรอนว่าเฮ้ยพวกนายเป็นยังไงกันบ้างวะ แอรอนน่ะก็มีแต่ข่าวร้ายครับเมดอฟบาดเจ็บส่วนเฮเลนก็ไม่รอดเซจูโดนี่ถึงกับซึมเลยครับแล้วเขาก็ถามต่อว่าเออแอรอนแล้วพวกนายอยู่ที่ไหนกันฉันจะได้ขับเครื่องบินไปรับเอโต้ที่ฟังอยู่เลยเข้ามาบอกว่าถึงทางหลักที่จะไปหมู่บ้านจะยังไปไม่ได้แต่มันยังพอมีทางอื่นอยู่นะแต่เราต้องเดินผ่าน Boneyard หรือบ้านของสเกลคอลเลอร์ลิชิโอก็เลยโวยวายใหญ่เลยครับเอ้าแล้วภารกิจแสวงบุญของเราล่ะจะทิ้งกันเลยเหรอเราจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าของโลกใบนี้เราจะยอมทิ้งโอกาสดีๆแบบนี้เหรอวะแอรอนก็พยายามอธิบายให้ลิชิโอฟังครับว่าอุปกรณ์ต่างๆของเรามันพังหมดแล้วข้อมูลที่เราจะเอากลับไปอ่ะมันก็ไม่เหลือทำใจเหวะเพื่อนลิชิโอก็ยังดื้อดึงอยู่ครับนี่คือโอกาสเดียวที่เราจะได้คุยกับพระเจ้านะเว้ยแน่นอนว่าเพื่อนๆบอกว่าช่างแม่งเหอะเมดอฟยังพูดอีกว่าถ้าเองอยากจะอยู่คุยกับลิงยักษ์ก็เอาเลยที่เนี่ยมันคือนรก พอได้ยินแบบนี้นะครับดูสีหน้าของไอ้เจ้าลิชิโอสิคือมันโกรธมากๆอะที่เพื่อนไม่ยอมฟังเขา แถมยังพูดจาดูหมิ่นเทพเจ้าที่เขานับถือแต่ลิชิโอมันก็ไม่กล้าเดินทางไปคนเดียวยังไงครับไปก็ตายสิวะเขาเลยต้องยอมไปกับเพื่อนๆเดินไปพักหนึ่งก็มาถึง Boneyard ซึ่งที่นั่นมีกระดูกลิงยักษ์สองตัวแล้วที่นี่นะครับก็เป็นหนึ่งในการเดินตามรอยแสวงบุญเมโดฟก็เลยเข้ามาแซวเลยนะเห็นไหมยังไงมึงก็ยังได้เดินทางแสวงบุญอยู่ดีนั่นแหละเอโต้ก็พูดเสริมอีกว่าสถานที่แห่งนี้มีอีกชื่อหนึ่งมันถูกเรียกว่า The Valley of the Fallen God หรือหุบเขาแห่งความตายของพระเจ้า ซึ่งที่แห่งนี้ยังมี Skull Caller หลงเหลืออยู่ทุกคนน่ะงงกันมากเลยครับเพราะในบันทึกของบลูคบอกไว้ว่าคองกำจัดพวกมันไปหมดแล้วเอโต้ก็เลยบอกกับทุกคนครับว่าคองอ่ะแค่ทำให้พวกมันน่ะลดน้อยลงแต่ใต้ผืนโลกอ่ะยังมีพวกมันอีกมากที่ทยอยกันขึ้นมาทุกคนจึงไม่มีทางเลือกรีบวิ่งเข้าไปหลบในถ้ำครับ ลิชิโอเห็นนิมิตอีกครั้งหนึ่ง ถ้ำที่คุณเห็นน่ะหรือเรียกว่า Boneyard ทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นบ้านของ Skull Caller ใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเป็นบ้านของเผ่าพันธุ์คองซึ่งในเวลาต่อมาถูก Skull Caller จำนวนมากมายมหาศาลบุกทำลายครับพ่อแม่ของคองก็สู้จนหยดสุดท้ายเพื่อปกป้องสถานที่แห่งนี้ แม่คองสู้ขาดใจเลยในขณะที่อุ้มท้องลูกด้วยนะสู้ไปสู้มาก็คลอดกลางสนามรบเลยแม่ของคองจึงเอาคองไปซ่อนส่วนพ่อของคองก็สู้ยื้อเวลาให้แม่และภาพสุดท้ายที่คองเห็นก็คือพ่อกับแม่ถูกสเกลคอลเลอร์ขย่ำจนตายและนี่คือความหมายของคำว่า Mountain Thunder Death หรือภูเขาสายฟ้าความตายคองที่แทบไม่ได้รู้จักพ่อเลยแล้วก็ได้สัมผัสความรักจากแม่เพียงแค่สั้นๆผสมกับภาพที่คองเห็นทำให้คองอ่ะมีทั้งความโกรธความแค้นความเศร้าและความชิงชัง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คองอ่ะแข็งแกร่งอย่างเช่นทุกวันนี้ เมื่อแอรอนได้ฟังแบบนั้นเขาก็เข้าใจว่าคองเป็นเพียงลิงกำพร้าที่สูญเสียพ่อแม่ที่ด้านนอกถ้ำดูเหมือนว่าสเกลคอลเลอร์จะไปหมดแล้วทุกคนจึงเตรียมออกเดินทางไปยังจุดนัดพบ ลิชิโอก็รีบบอกกับแอรอนว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปนะถึงเราจะไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกที่เราต้องทำก็แค่สื่อสารกับคองแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะไม่อยากเสี่ยงชีวิตอีกต่อไปแล้วครับทางออกมันอยู่ตรงหน้าแล้วนึกออกปะใครจะเดินไปให้ monster ต่างๆกินน่ะแอรอนน่ะพูดทิ้งท้ายกับลิชิโอว่าผมมาหวังว่าจะเจอคุณที่จุดนัดนะแต่ถ้าอยากอยู่บนเกาะกะโหลกก็ตามใจ ไม่นานนักทุกคนยกเว้นลิชิโอก็มาถึงจุดนัดครับนับว่าอันเนี้ยเป็นความหวังที่จะได้ออกจากเกาะแต่สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น <laughs> เอเวอรีนยิงใส่ลิชิโอแต่ยิงไม่โดนครับแล้วเธอก็โดนลิชิโอยิงสวนจนตายตอนนี้ไอ้เจ้าลิชิโอมันบ้าหนักไปแล้วครับมันหลุดโลกไปเลยเขาว่าเอาปืนขู่เพื่อนๆแล้วก็พล่ามไปเรื่อยแอรอนนายอยากรู้ไม่ใช่หรอว่าท่านคองอ่ะสามารถปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ไหมเดี๋ยวฉันจะทำให้นายเห็นเองคองอ่ะเป็นเทพเกาะกะโหลกไม่ใช่นรกที่นี่เป็นดั่งสวงสวรรค์คำถามคือจริงๆแล้วคองเป็นเทพแบบไหนกันเป็นเทพแห่งความโกรธพิพากษาผู้พิทักษ์หรือรักและเมตตาไอ้เจ้าลิชิโอเนี่ยเขาอยากเจอคองแบบต่อหน้าต่อตาครับซึ่งการจะล่อคองออกมาลิชิโอจะระเบิดกำแพงของชาวไอวี่ทิ้งเอโต้ก็พยายามเข้ามาห้ามครับเพราะสัตว์ประหลาดจะเข้ามาฆ่าคนในหมู่บ้าน เงียบไปเหอะไอ้หนูไม่ต้องพูดเหมือนคนในเผ่าแกจะดีกว่ามั้งถ้ากำแพงถูกทำลายลงคองก็จะมาช่วยคนในหมู่บ้านเราจะได้รู้สักทีว่าคองทำไปเพราะความแค้นหรืออยากปกป้องมนุษย์ แอรอนก็ถามลิชิโอว่าเอาแล้วถ้าคองไม่มาล่ะถ้างั้นก็ปล่อยให้พวกมันตายพวกมันน่ะไม่คู่ควรกับความรักของคอง ระหว่างที่ลิชิโอพล่ามไปเรื่อยเลย ฝูง Dead Jackal ก็โผล่มา พวกแอรอนก็เลยได้จังหวะหนีครับ ไอ้เจ้าลิชิโอก็หนีเหมือนกันแต่ว่าหนีไปคนละทาง วิ่งหนีมาได้พักหนึ่งแอรอนกับทีมก็คิดว่าถ้าลิชิโออยากทำลายกำแพงหมู่บ้าน เขาต้องทำยังไงกันนะ แล้วแอรอนก็คิดได้ว่าระเบิดที่บุ๊กหรือว่าพ่อของเขาอ่ะเคยใช้เพื่อวัดความสั่นไหวของใต้ดิน เพียงแค่นั้นก็สามารถทำลายกำแพงหมู่บ้านได้อย่างง่ายๆ แอรอนกับทีมจึงรีบกลับไปหมู่บ้านเพื่อเตือนคนอื่นๆครับ สายไปแล้ว สายไปแล้ว ไม่นานนัก สัตว์ร้ายต่างๆที่เคยอยู่ในอีกฟากหนึ่งของกำแพงก็ออกมาเข่นฆ่าชาวพื้นเมือง อย่าง Mother Long Leg หรือแมงมุมขาไม้ไผ่ ไม่ต้องกลัวทุกคน อีกไม่นานพระเจ้าก็จะมาช่วยเรา ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว ทุกคนนะครับรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ซึ่งเมโดฟถูกขาแมงมุมเสียบทะลุล่าง แอรอนก็พยายามต่อสู้เพื่อยื้อชีวิต แต่ดูเหมือนว่าความหวังจะไม่เหลืออีกแล้ว ตอนนี้มีแมงมุมขนาดใหญ่กำลังพุ่งตรงมาหาเขา ในช่วงที่วิกฤตที่สุดคองก็โผล่มาแล้วไล่อัด Mother Long Leg จนหมดครับ เมื่อเลชิโอเห็นคองมันก็พล่ามอีกแล้ว โอ้พระเจ้า พระเจ้า ท่านต่อสู้เพื่อมวลมนุษย์ เพื่อมนุษยชาติ มนุษย์ คู่ควรกับความรักของคอง คองเลยจัดความรักให้หนึ่งหมัดครับ ลิชิโอก็แตกสักทีไอ้นี่ แอรอนเห็นแบบนั้นก็พยายามวิ่งหนีคองครับ แต่หนียังไงก็ไม่ทันหรอก เอโต้บอกกับแอรอนว่าอยู่นิ่งๆ อย่าขยับ ซึ่งคองก็เดินเข้ามาหาแอรอนครับ แล้วคองก็ไม่ได้ทำอะไรนะ หลังจากเหตุการณ์สงบ แอรอนก็เริ่มบันทึกเสียงครั้งสุดท้าย ลิชิโอสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าความคิดของเขาอ่ะถูกต้อง คองอ่ะมาในตอนที่เราอ่ะต้องการตัวที่สุด คองไม่ใช่สัตว์ร้าย เขาเป็นกำพร้า และมีสัญชาตญาณในการปกป้องมนุษย์ ผมหวังว่าเสียงนี้จะส่งผ่านไปถึงพ่อ พวกอีวี่บอกกับผมว่ากระแสน้ำไม่เคยปล่อยให้อะไรหลุดออกไปทะเลเปิดเลย แล้วก็ยังมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอีกที่อาจจะทำให้เครื่องเสีย แล้วแอรอนก็ส่งเครื่องบันทึกเสียงกับซองปิดผนึกโมนาดลอยตามน้ำไป พร้อมกับคิดในใจว่าหวังว่าพ่อจะรู้รหัสผ่านของเรานะ ปี สองพันสิบสอง ดูเหมือนว่าบลูคจะออกไปตามหาลูกของเขา แล้วเรื่องราวก็ตัดจบที่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนผมแอดไมล์เองนะครับ คือคลิปนี้จะเห็นว่าในคลิปวิดีโอของแอดไมล์ไอสปอยคอมิกเนี่ยมันมี motion เด้งตึ้งๆ แล้วก็พวกเสียงประกอบหรือว่าการตัดต่างๆนะครับ คือคลิปนี้แอดไมล์ทำงานหนักมากๆนะ แล้วถ้าคุณชอบคลิปสปอยคอมิกแบบนี้นะที่มันมีเอฟเฟกต์เยอะๆอ่ะไม่ใช่แค่รูปภาพซูมซ้ายซูมขวานะครับ ช่วยมากดไลค์กันเยอะๆ แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์หรือว่าจะช่วยแชร์คลิปของแอดไมล์ก็ขอบคุณมากๆนะครับแอดไมล์จะได้เหมือนแบบเออมีคนชอบนะ มากดไลค์ให้แล้วก็มาทิ้งคอมเมนต์ว่าชอบแอดไมล์ได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับ แล้วก็การกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์น่ะมันจะช่วยดันช่องแอดไมล์มากๆเลย ขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ แอดไมล์จะมาขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนที่ทำให้แอดไมล์กับทีมงานน่ะมีกำลังใจในการทำคลิป คนแรกคุณ เอ็น แอล ขั้นสมาชิกมนุษย์กลายพันธุ์ แล้วก็ผู้ donate สูงสุดตลอดกาลคุณไก่อารยา หนึ่งพัน บาท แล้วก็ผู้ donate ประจำสัปดาห์นะครับ คุณนิธิบุญเกิด สี่สิบ บาท แล้วก็คุณพานุวัฒน์ donate ให้แอดไมล์ทุกสัปดาห์เลยนะครับ รวมๆกันแล้วก็ แปด ครั้งด้วยกัน สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คุณพานุวัฒน์ donate ให้แอดไมล์หกสิบเก้า บาท หนึ่ง ครั้ง กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ขอบคุณมากๆครับ ส่วนใครไม่สะดวก donate ไม่เป็นไรนะครับ เพียงแค่ทิ้งคอมเมนต์กับกดไลค์ ไอการกดไลค์เนี่ยมันเหมือนข้าวหนึ่งเม็ดให้แอดไมล์กับทีมงานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกดไลค์แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์กันเยอะๆนะ แอดไมล์กับทีมงานจะได้มีข้าวกิน ขอบคุณครับ